วัดป่าสหางเวียง ใกล้สามเหลี่ยมทองคำคู่นี้
ดูสิว่าในยกทีกับในยกก้อยใครจะได้ใคร
ออก
มาแล้ว
เอาแล้วเว้ยมาแล้วจ้า คู่เอกนำรายการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอดต่างคนต่างเบียดพันแสงอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำเหมือนกรกฎกรกฎผายบอดผายเบียดกรกฎไล่แหลงแสงหนีด้วยกรกฎตั้งหน้าตั้งตาเบียดแล้วกรกฎจะหนีพ้นหรือว่าพันแสงไล่บี้ตามทันหรือไม่ทัน
ต่างคนต่างพายต่างคนต่างคนต่างคนต่างอัดดูซิว่าเรือดีพันแสงที่อยู่ร่องน้ำแดงในขณะนี้เหลื่อมล้ำนำมาต่างคนต่างเคาะดูซิว่าเพชรจีจ้ากรกฎเพชรจีจ้ากรกฎเคาะแล้วอาละไว้ไล่ตามติดไล่ติดตามมาดูซิว่ากรกฎจะแซงได้หรือไม่ได
ระยะสุดท้ายดูสิว่าดูตามสายตาพันแสงเริ่มจะเหลื่อมล้ำนำมากรกฎไล่บีจี้ตามทันไม่ทันพันแสงพันแสงหนีกรกฎจี้พันแสงหนีกรกฎจี้พันแสงหนีกรกฎจี้พันแสงหนีและแล้วพันแสงก็หนีเข้า
้
เส้นชัย